10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา
ก็เป็นครูมาตั้งแต่พ.ศ. 2524 นะคะ อยู่ที่โรงเรียนวัดสองคลองนี่มา 39 ปีกับ 8 เดือนค่ะ ดีใจที่ได้สอนที่นี่ตลอดชีวิตครั้งเดียวและโรงเรียนเดียว มาโรงเรียนแต่เช้า ทุ่มเทให้เด็กได้ซ่อมเสริม ให้เด็กตอนเช้าก่อนเข้าแถวทุกวันเกือบทุกวันค่ะ ถ้าเด็กอ่านออกแล้วเราจะภูมิใจที่เด็กได้อ่านหนังสือออก เห็นเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะได้ขึ้นไปชั้นป.2 ป.3 แล้วลายมือเขาสวยเนี่ยเราจะภูมิใจที่เราส่งเขาถึงฝั่ง เป็นคนที่เจ้าระเบียบ อยากให้เด็กมีระเบียบตั้งแต่ปเด็กป.1 แล้วถามว่าเราเป็นยังไงเราใจดีกับเด็กไหมเข้าใจดี แต่ถ้าเด็กผ่านเราไปแล้วมันคือจะได้ประสบการณ์จากเราไปทั้งความรู้ทั้งคุณธรรมนะคะ คือเราเรียนทั้งสอนทั้งความรู้แล้วก็สอดแทรกคุณธรรมไปด้วย คือได้น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาด้วยนะคะ ทุกวันจะต้องเน้นคุณธรรมกับเด็ก ไม่ใช่สอนให้เขาอ่านหนังสือได้อย่างเดียวค่ะเคยฟังโอวาทของในหลวงที่กล่าวถึงครูว่าได้ฝากชีวิตพวกเด็กนักเรียนไว้กับครู ถามว่าในหลวงท่านทำงานเหนื่อยเหงื่อไหลลงจมูก แล้วเราเป็นข้าราชบริพารของในหลวงเนี่ยเราทำแค่นี้ถามว่าเหนื่อยไหมมันตอบแทนบุญคุณของในหลวงยังไม่หมด คือในหลวงเนี่ยท่านเหนื่อยมากกว่าเราเยอะ ตรงนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เราเนี่ยได้ตื่นมาแต่เช้า แล้วก็ตั้งใจว่าวันนี้เราจะให้ความรู้กับเด็กให้มากที่สุดค่ะ
ฉันรู้สึกโชคดี ที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดี
ตั้งแต่รับราชการมาก็ มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้ สั่งสอนลูกศิษย์มาหลายๆรุ่นหลายๆรุ่น นะครับก็ ถือว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตเป็นเกียรติของชีวิตที่ได้ ทำให้เด็กไทยของเรา หลายๆรุ่นหลายๆรุ่นเนี่ยได้ เจริญ งอกงามขึ้น นะครับก็ ในเนื่องโอกาส วันเกษียณอายุราชการนี้นะครับก็ขอฝากเพื่อนๆครูทุกท่านว่าให้พวกเราจง รักกันแล้วก็ช่วยเหลือกันแล้วก็ช่วยกันสั่งสอนลูกศิษย์ของเราให้ เจริญก้าวหน้าต่อไปในภายภาคหน้าครับผมสวัสดีครับ
ในฐานะครูรุ่นใหม่นะครับ ตลอดระยะเวลาที่กระผมได้มาทำงานที่โรงเรียนวัดสองคลองนะผมก็ได้เห็นการปฏิบัติงานของคุณครูทั้งสองท่าน คุณครูทั้งสองท่านมีความตั้งใจจริงมีความปรารถนาดีต่อเด็กนักเรียนท่านไม่ได้เพียงแค่สอนหนังสืออย่างเดียวแต่ท่าน อบรมสั่งสอนเด็กให้เป็นคนดีคนเก่งและเป็นเยาวชนของชาติที่สมบูรณ์ ในฐานะครูรุ่นใหม่อย่างกับผม ผมจะนำแนวทางของท่านเช่น การมาโรงเรียนแต่เช้า การรักและเมตตาต่อเด็ก ไม่ใช่เพียงแค่เด็กอย่างเดียวหมายรวมถึงโรงเรียนทุกสิ่งอย่าง แนวทางเหล่านี้ตัวกับผมเองและครูรุ่นใหม่อย่างพวกเราจะนำแนวทางไปปฏิบัติครับ
ด้วยสัจจะ ที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจ
ตัวผมเองนะครับ ก็มีโอกาสที่ได้สนับสนุนคุณครูทั้งสองท่าน คุณครูก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ เป็นตัวอย่างหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็คอยแนะนำตักเตือนผมในบางเรื่องในการใช้ชีวิตทำให้ซาบซึ้งแล้วก็เกิดความรักเหมือนครอบครัว วันนี้ก็เลยรู้สึกแบบ อยู่มาปีกว่าๆเนี่ยมีความสุขมากครับ แล้วก็ ไม่อยากให้คุณครูไปแต่ด้วย วัฏเวลานะครับ ทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามกาลเวลา ยังไงสุดท้ายนี้ก็ขอครูทั้งสองนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความสุขหลังเกษียณนะครับ ขอบคุณครับ
ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน